สวัสดีค่ะ มาทักทายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามที่ได้สัญญาไว้ว่าจะอัปเดตให้ทราบ วันนี้เป็นวันที่ 2 ก็พระอาจารย์ก็จะเดินทางกลับนะคะ ช่วงน่าจะเย็นๆ แต่ว่าพอมาถึงนะคะ พระอาจารย์ก็เนี่ยค่ะเมตตาให้ข้อธรรมกับคณะสงฆ์แล้วก็มีญาติธรรมนะคะ บรรดาต่างๆ มาจากหลายสถานที่ตาแอบเห็นแม่ปราณีเดี๋ยวว่าจะต้องไปทักจากลาว <laughs> แอบเห็นเมื่อวานแต่เห็นตอนตาอยู่บนรถละเดี๋ยวจะไปทักต้องหวัดดีไว้ก่อน <laughs> ผู้ใหญ่ แล้วก็แม่ปราณีที่ตาพูดถึงหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักกันนะคะ หลายท่านอาจจะไม่รู้จัก เป็นคุณแม่ที่ลาว แม่คุณอนุชาที่เข้ามามอบผ้าให้พี่ตาวันที่ไปที่ลาว ปักคลิปไว้นะคะพี่เอ๋ขาแปะลิงก์ภาษาแปะลิงก์โอ้ยหลายภาษาต้อง
แปะลิงก์
<laughs> เรียนรู้ภาษาเทคนิคเขา แล้วมีอะไรอีกคะอ๋อแล้วก็มีผอ.สุรางโอ้ยน่ารัก มาทักทายกันเอาผลไม้เอาอะไรมาฝาก <laughs> พระไทยพี่เอ๋
ต่อไปหมดแล้ว
แมงหวี่เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็อะไรคะพี่เอ๋ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะน่า จะทุกอย่างเรียบร้อยงดงาม เหมือนทุกครั้งอะค่ะ อิ่มเอมกันทั่วหน้าเนาะเดี๋ยวพี่เอ๋จะมีภาพให้ดู พวกเราก็ได้มีโอกาสไปถ่ายภาพพระอาจารย์เอกพลท่านก็เมตตาให้พวกเราไปถ่ายภาพร่วมนะคะ ก็เท่านี้ก่อนเนาะพี่เอ๋อินเสิร์ตภาพให้ทางบ้านได้เห็นนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันที่วัดนาป่าพง พงพงพง <laughs>